กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ มื้อนี้นะครับ เป็นเช้าของวันที่ 1 ครับ กุมภาพันธ์ 2568 ครับ มื้อนี้วันที่ 1 เป็นเช้าวันหวยออกนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทางช่องวิไลให้โชคกันรอคอยกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ สำหรับชุดสรุปตัวเลขอันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับจะลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันในเช้านี้เลยนะครับ ช้าแน่ก็คงจะบ่ว่ากันนะครับ เพราะว่าแอดวิไลนะครับ ติดภารกิจช่วงนี้นะครับ ติดภารกิจหลายอีหลีนะครับ เดี๋ยวเป็นภารกิจหยังนั้น เดี๋ยวแอดวิไลจะมีเฉลยให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกันว่าเป็นหยังคือติดภารกิจหลายนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะพูดคุยให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจ แม้แต่เวลาที่จะตอบคอมเมนต์ FC ก็บ่มีนะครับ แต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์ แอดวิไลก็กดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์นะครับ ให้เข้าใจตามนี้ครับ เดี๋ยวแอดวิไลนะครับจะสรุป 1 ถึง 5 ให้ดู แต่ว่ามาในคลิปนี้นะครับ คลิปแรกของเช้าวันหวยออกนะครับ แอดวิไลได้มาแล้วนะครับ ซองวันหวยออกนะครับ ซองวันหวยออกนะครับ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางซองวันหวยออกนะครับ ตามปกตินะครับ แนวทางของเพิ่นกะบางงวดก็ได้มา บางงวดก็บ่ได้มานะครับ คุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจตามนี้เด้อครับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางงวดนี้ก็ถือว่านะครับ ขาดไปหลายสำนักนะครับ ขาดไปหลายสำนักอยู่ ก็คือจั่งหมวดเทนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ก็ยังบ่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ ก็ยังบ่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เลยสำหรับของหมวดเทนะครับ ขาดกันหลายสำนักอยู่ เอาจังใดกะ ถ้าใดสำนักใดส่งมานะครับ แอดวิไลจะรีบลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลยนะครับ เอาช่วงแอดวิไลพูดคุยกันอยู่นี่นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้ ครับ หยุดชะงักไว้นิดนึงนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ เนื่องจากญาติพี่น้องเพิ่นมาหาอีกแล้วครับ งานสีชมพูครับ ก็คืองานแต่งนะครับ พี่น้องเพิ่นเอาซองมาให้ก็เลยได้ไปพูดคุยกับเพิ่นนิดนึง ก็เลยเฮ็ดให้ขาดจังหวะในการทำคลิปไปนิดนึงครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เป็นงานสมรสงานมงคลนะครับ เพิ่นเอาซองมาเชิญ แล้วก็ว่าให้ไปเป็นพิธีกรในงานพร้อมนะครับ กับบ่เป็นหยังครับพี่น้องนะครับ ซอยเหลือกันไปในสังคมนะครับ ซองวันหวยออกครับคุณพ่อคุณแม่คลิปนี้ฝากแชร์ออกไปนะครับฝากแชร์ออกไปเพราะว่ามันเป็นเสาร์วันหวยออกแล้วแล้วก็เสาร์นี้แอดวิไลก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายจงดลบันดาลนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับมื้อนี้ให้มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคนนะครับช่วงบ่ายๆให้ได้เฮกับตัวเลขแนวทางที่ทางช่องเฮาได้นำเสนอหลายๆสำนักนะครับเดี๋ยวได้กันแน่นอนนะครับสำหรับสรุปอันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับได้แน่นอนเดี๋ยวเฮามาเบิ่งซองวันหวยออกกันก่อนนะครับซองวันหวยออกจะเป็นบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่จะเป็นบนล่างนะครับเริ่มกันเลยนะครับซองวันหวยออกชุดแรกครับเขียนตามเลยคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น17ครับ61ต่อไปครับ86 3คู่เน้นๆนะครับคุณพ่อคุณแม่นี่คือซองวันหวยออกแต่ว่าซองวันหวยออกคือแอดวิไลบอกนะครับจะเป็นบนล่างนะครับจะเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่ซองวันหวยออกถ้า FC ที่ติดตามนะครับจะรู้ดีบางงวดเพิ่นก็ได้มาให้นะครับบางงวดก็บ่ได้มาเด้อคุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจตามนี้ถือว่างวดนี้มียังหลายสำนักอยู่นะครับที่เพิ่นบ่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้หรืออาจจะเป็นนำบ่มีเวลาว่างก็เป็นไปได้นะครับก็คือจังหวัดเทนะครับบ่เห็นเลยงวดนี้นะครับเพราะว่าติดต่อไปแล้วนะครับติดต่อหาผู้หมวดแล้วนะครับนี่คือซองวันหวยออกนะครับคุณพ่อคุณแม่17 61 86เสียงน้องผู้พาไอคุกคุกคักคักอยู่นะครับ FC บ่สบายบ่บ่สบายครับวันเสาร์นะครับมื้อนี้น้องผู้พานอนเล่นอยู่ในห้องมื้อนั้นเพิ่นก็บวชให้ยายเฒ่านะครับน้องผู้ผาบวชหน้าไฟให้ยายเฒ่านะครับว่ามันอีคิวสั่งนะครับคุณพ่อคุณแม่แท้หัวโล้นเอามาโซ่หัวโล้นให้ FC เบิ่งดูนี่คืออีคิวสั่งบ่นี่ <laughs> เอาครับคุณพ่อคุณแม่นะครับฝากแชร์ออกไปนะครับแนวทางตัวเลขซองเช้าวันหวยออกนะครับ1 กุมภาพันธ์ 2568คลิปต่อไปนะครับคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคลิปแนวทางสรุปอันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับแอดวิไลได้จัดเลี่ยงอันดับไว้แล้วเดี๋ยวจะปล่อยให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันต่อไปนะครับซองอันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับได้กันแน่นอนนะครับก็ต้องขออภัยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ สรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันซ่าแหน่จักหน่อยคงบ่ว่ากันนะครับ คงบ่ว่ากัน เมื่อคืนนี้หมู่พวกมาเล่นนำนะครับ กะตี 1 เคิ่งนะครับ ตี 1 เคิ่งแอดวิไลจั่งได้นอนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ แล้วกะแม่บ้านก็ตื่นขึ้นมานะครับ ไปกรีดยางตี 1 แล้วกะแม่บ้านก็ปล่อยให้แอดวิไลนอนอยู่พักหนึ่งนะครับ แอดวิไลก็ได้ลุกออกไปกรีดยางซอยแม่บ้าน เพิ่งกลับเข้ามานะครับ คุณพ่อคุณแม่ รีบเข้ามานะครับ เอาตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะครับ ซองวันหวยออกนะครับ จั่งใดกะ สำหรับเช้านี้ก็ขอให้เป็นเช้าที่โชคที่หมาน โชคแห่งการรับโชครับชัยของคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับ จั่งใดก็คอมเมนต์มานะครับ ช่วงบ่ายๆ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานแน่นะครับ คุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์มาบอกแอดวิไลแน่ จะได้มีกำลังแรงใจนะครับ ว่า FC ที่ติดตามทางช่องเฮาก็มีผู้โชคผู้หมานอยู่ นั่นคือแค่อยากรู้ซื่อๆนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกแน่ว่าโชคหมานนำอยู่เด้อคุณพ่อวิไลนะครับ จะได้ดีใจ ได้มีกำลังแรงใจนะครับ ครับ น้องภูผาตื่นแล้ว เอาออกไปแน่ลูก นั่น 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 มันสิเหยียบครับ ไปล้างหน้าแล้วลูกเด้อ ครับ น้องภูผาตื่นไปล้างหน้าแล้ว ครับ เช้านี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ จะรีบลงนะครับ ตัวเลขแนวทางให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน แล้วคลิปต่อไปนะครับ จะเป็น 1 ถึงอันดับ 5 นะครับ ตัวเลขที่มาแฮงงวดนี้ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ